อันเพื่อนดีมีหนึ่งถึงจะน้อย ดีกว่าร้อยเพื่อนคิดริษยา เหมือนมีเกลือนิดหน่อยด้อยราคา ยังดีกว่าน้ำเค็มเต็มทะเล เจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สถานลานบุญออนไลน์วัดเจดีย์ เสนอเรื่อง เลิกคบคนนิสัยไม่ดี คนจำเป็นต้องพูดด้วย อยู่ร่วมด้วย ทำกิจกรรมด้วย แน่นอน วันหนึ่งหนึ่งเราคบคนดี คนไม่ดีบ้าง คบคนดีชีวิตปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี และมีความสุข มีความสำเร็จ แต่ถ้าเราไปหลงคบคนไม่ดี อะไรไม่ดีเยอะแยะ จะเข้ามาเบียดเบียนชีวิตเรา หรือฉุดกระชากลากดึงชีวิตเราให้ตกต่ำย่ำแย่ วันนี้ธรรมะในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เพื่อที่จะมาบอกเล่า เก้าสิบ ว่าคนเช่นไรที่เราควรเลิกคบ หรือไม่ไปต่อกับคนประเภทนี้ เพราะทำให้ชีวิตเรารู้สึกแย่ไม่ดี หนึ่ง หน้าไหว้หลังหลอก ประเภทต่อหน้าทำเป็นพูดหวาน เอาอกเอาใจ ตั้งใจทำงาน ยกยอปอปั้น ให้เกียรติ รู้สึกกระตือรือร้นขนขวาย กระฉับกระเฉง ต่อหน้าต่อตา รู้สึกเป็นคนขยัน รู้สึกเป็นคนมีน้ำใจ แต่สิ่งที่เขาทำไปนั้น เขาเรียกว่าหน้าไหว้หลังหลอก ประจบประแจง พูดจาดี เอาอกเอาใจเพื่อจะให้คนเหล่านั้น ชอบชม และก็ช่วยเหลือสงเคราะห์ แต่พอเขาช่วยเหลือแล้ว เขาแบ่งให้แล้ว เขาปันให้แล้ว เขาหยิบยื่นสิ่งที่ดีให้แล้ว คนเหล่านี้ลับหลังก็จะดูถูกบ้าง เอาเปรียบบ้าง หรือดีไม่ดีก็แทงข้างหลัง ทำร้ายเรา เรียกว่าใส่สีตีไข่ ใส่สีตี <laughs> ทำให้เดือดร้อน ทำให้วุ่นวาย เพราะฉะนั้นคนประเภทหน้าไหว้หลังหลอกนี่ หลีกไว้ เว้นไว้ ไม่คบค้าสมาคมจะดีกว่าท่านผู้ชม สอง คนที่เฝ้าแต่อิจฉา เห็นคนอื่นได้ดี ร้อนตาไม่อยากดู ร้อนวาจาไม่อยากพูดในทางที่สร้างสรรค์ เสียดสีเสียดแทง นะ พูดคำที่ประชดประชัน หรือส่อเสียด เบียดบังให้เขารู้สึกต่ำต้อยด้อยค่า เพราะฉะนั้นคำว่าอิจฉาคือเป็นลักษณะร้อนหูเมื่อได้ยินสิ่งที่ดีของคนนี้ ร้อนตาเมื่อเขาเห็นภาพที่ประสบความสำเร็จหรือเจริญรุ่งเรือง ร้อนใจเมื่อรับรู้สิ่งความสำเร็จของคนที่อยู่รอบข้าง คนที่เฝ้าแต่อิจฉาท่านผู้ชมทั้งหลายจะกลายเป็นที่คนคับแคบ รู้สึกใจไม่ดีใจไม่งามเห็นคนอื่นได้ดีมีความสุขสำเร็จร้อนตัวร้อนใจ มันก็ได้แค่นั้นแหละว่า มันเป็นปลักฟุกมั้ง นะหรือ ไม่รู้ได้มายังไงนะมีเส้นสายหรือเปล่าก็จะพูดลักษณะไม่พอใจ ลักษณะประชดประชันกระแทกแดกดันให้เขารู้สึกไม่ดีเพราะฉะนั้น คนที่มัวแต่อิจฉาคนอื่น เขาจะมีเวลาไปพัฒนาตัวเองได้อย่างไร ปรับปรุงตัวเองไม่ได้เตือนตัวเองไม่ได้ทำชีวิตให้ดีไม่ขึ้นไม่ได้เพราะเขาเอาเวลาไปมัวแต่จับจ้องผิดคนอื่น พอที่จะอิจฉาเขาดูถูกดูแคลนกลั่นแกล้งอิจฉานานาหลากหลายวิธีคนเหล่านี้เลิกคบเลิกโทร เลิกไลน์หา เลิกแชท ทาง เฟซบุ๊ก ด้วยวิธีใดก็ตามลดละและก็เลิกคบคนเหล่านี้ สาม คนที่มัวแต่นินทา เอาเรื่องบ้านโน้นมานินทาบ้านนี้ เอาเรื่องหน่วยงานโน้นมานินทาหน่วยงานนี้ เอาลูกเขยลูกสะใภ้บ้านโน้นมานินทาอยู่บ้านนี้ เอาครูบาอาจารย์มานินทา คนเหล่านี้ท่านผู้ชมทั้งหลาย ขอให้ได้นินทาเขาเรียกว่ามันปากหรือเรียกว่าคันปากพูดเรื่อยเปื่อยไป นะ สุดท้ายตัวเองก็ไม่มีอะไรดี หรือไม่ได้ดูแลพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นขอให้ได้คุยหรือภาษาชาวบ้านเลยว่าขอให้ได้เมา <laughs> นินทาสมุสนุกปาก เอาไปเอามาคำที่นินทามันก็ย้อนมาสู่ตัวเองย้อนมาสู่ครอบครัว ขอบคุณหลายคนหลายท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามด้วยก็จะเป็นกุศล ทุกครั้งที่เข้ามาเมตตาสละสักนิดหนึ่งกดแชร์ กดไลค์นะถ้าท่านใดยังไม่กดติดตามก็ จะครบปีแล้วเนาะกดติดตามให้ด้วยนะครับก็จะเป็นกุศล เวลาท่านผู้ชมภารกิจนู่นนั่นนี่อยู่พอถ้ากดติดตามไว้แล้วเวลาอาตมาถ่ายทอดสดมันก็จะ ดีดขึ้นมาหรือ ปังขึ้นมาเลยว่าโอ้ถึงรายการออกรายการสดแล้วและสำคัญแชร์บอกกันต่อๆอย่างน้อยปีนี้ จะครบปีแล้วสามสิบเอ็ดธันวาคมเนี่ยจะเป็นช่วงที่ครบปีที่อาตมาภาพพระอาจารย์โตอภินนฺโทไลฟ์สดครบ สามร้อยหกสิบห้าวัน เพราะฉะนั้นขอน้ำใจนิดนึง กดไลค์กดแชร์ท่านใดยังไม่กดติดตามก็กรุณาเมตตากดติดตาม เพื่อแสดงความจริงใจเพื่อแสดงความเป็น เขาเรียกแฟนพันธุ์แท้หรือแฟนตัวยง ก็จะเป็นกุศลเป็นความดีร่วมกันนะครับ เพราะฉะนั้น ในคำนินทาเนี่ย มันไม่ได้สร้างสรรค์อะไร เนี่ยสนุกปาก นินทาคนโน้นนินทาคนนี้บ้านภาษาอีสานว่าเล่าขวัญกัน มันก็ไม่ดีอะ ต่อมาชอบหาเรื่องมาให้ กลุ่มคนเหล่านี้หาทุกโทษมาให้พ่อแม่มาให้พี่น้องมาให้ญาติมาให้เพื่อนร่วมงาน เอาอีกแล้วไปเป็นหนี้เป็นสิน ล้นพ้นตัวเอาเอาเรื่องทุกเนื้อร้อนใจมาสู่ครอบครัว ไปช่อฉนเบียดบังทรัพย์เขามา ไปมีเรื่องทะเลาะวิวาทมา ไปขับรถซิ่งวิ่งเร็วประสบอุบัติเหตุ ยืมรถเขาไปหกล้มรถเขาเสียหายนะยืมสิ่งของเขาไปชำรุดแตกหัก หรือยืมเงินเขาไปแล้วไม่ใช้เขา ว่าจะให้ก็ไม่ให้เจ้าหนี้ก็มาตามหนี้ตามทวง มีแต่เรื่องเข้ามา ไม่เว้นแต่ละวันบางทีอาจจะสามวันเรื่องสองวันเรื่องหรือเช้าสายบ่ายเย็น เป็นเรื่องให้ปวดเสียนเวียนเกล้าอยู่ด้วยกลุ่มคนเหล่านี้ ก็เป็นเพื่อนไม่ดี ทำไมเราต้องนั่งแช่นอนแช่ ทำไมต้องแคร์คนเหล่านี้ด้วย ทำไมต้องเป็นอ่าเขาเรียกว่ารองบ่อนให้คนนี้หรือรองรับอารมณ์ให้กับคนเหล่านี้ ถามว่าถ้าเราจมปักอยู่กับคนที่ชอบหาเรื่องให้ทุกเนื้อร้อนใจอยู่โดยเฉพาะเพื่อนมิตรสหายทั้งหลาย ทางที่ดีควรจะเตือนเขาดีไหมหาวิธีพูดทางตรงบอกตรงๆทางอ้อมหมายถึงครูบาอาจารย์ญาติมิตรที่เขาเคารพเกรงใจให้เกียรติพาไปหาพาไปบอกไปเตือนไปติดเบรกให้กับชีวิตบ้างจะไม่ได้สร้างเรื่องสร้างราว ปัญหาให้คนที่อยู่รอบข้าง จริงๆคนเราทุกคนก็มีปัญหาประจำตัวอยู่แล้วท่านผู้ชมทั้งหลายนะวันหนึ่งๆเนี่ยในปัญหาเรื่องการกินจะกินอะไรจะกินอย่างไรจะกินเวลาใดจะกินมากกินน้อย ปัญหาในการ ไปที่ทำงานจะสะดวกสบายไหมอึดอัดขัดข้องไหมกิจกรรมนี่มันลุล่วงหรือเปล่า งานที่จะทำมามันสะดุดไหม ปัญหาเรื่อง อากาศเปลี่ยนแปลงปัญหาปัญหาเรื่องหนี้สินปัญหาเรื่องครอบครัวปัญหาเรื่องความรัก ปัญหาเรื่องเพื่อนร่วมงานปัญหาเรื่อง สุขภาพ อุ้ยอะไรตามมาเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นเราอย่าไป สร้างปัญหาให้กันและกันทุกคนบริหารจัดการดูแลตัวเองให้ดีครับถ้าเราดูแลตัวเองเราได้ดีเท่ากับเราดูแลพ่อแม่ดูแลครอบครัวดูแลชุมชนสังคมประเทศชาติไม่ให้มีเรื่องวุ่นวายหรือเดือดร้อนที่เกิดขึ้นกับเราเป็นคนสร้างเหตุเหล่านั้นขึ้นมาจะดีกว่าแต่ให้มีอยู่พยายามเว้นละไม่เกี่ยวข้องกับคนเหล่านี้ ข้อที่ห้า คนที่ไม่รักษาน้ำใจ ทำลายน้ำใจเพื่อน ดูถูกเพื่อนยังไม่พอ ดูแคลนเขายังไม่พอ ยังทำร้ายน้ำใจเขา ไม่รักษาน้ำใจเขาเช่นเขาซื้อของมาฝาก แต่บังเอิญเราไม่ชอบอาหารผลไม้ของใช้เหล่านั้น พอได้ปุ๊บก็โยนทิ้งต่อหน้าเขาอันนี้ก็เรียกว่าไม่รักษาน้ำใจ นะหรือพูดหักหามน้ำใจ ก็รู้อยู่ไม่ชอบซื้อมาทำไมอันนี้ไม่รักษาน้ำใจเขาท่านผู้ชม เราก็จะรู้สึกไม่ดีอะ และบางทีเราไม่รู้ว่าเขาไม่ชอบสิ่งเหล่านี้อย่างรุนแรงเลย นะเคยมีลูกศิษย์คนหนึ่งมาบวช เขาไม่ชอบอ่า ทานฝักมะลุมอ่ะท่านผู้ชม นะ พอวันใดถ้ามีญาติโยมแกงมะลุมมาวัดเนี่ย แกแกจะหยิบแกงมะลุมเนี่ยไปไว้ให้อีกรูปถัดไป ก็บอกไม่ชอบ กินมันเหม็นอะไรก็ว่าไปอ่ะ ช่วงหลังอาตมาบอกถึงไม่ชอบคุณก็ต้องเก็บอาการบ้าง สำรวมบ้าง ไม่ใช่ว่าเอะอะโวยวายเลยช่วงหลังมาเขาก็ปรับตัวได้ท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะไม่มีใครคนที่หวังดีไปเตือนเขาไปบอกเขา แต่เขาก็ชอบพูดผมก็เป็นคนอย่างนี้แหละไม่ใช่คุณอย่าไปตราหรือไปตีตาตัวเองว่าต้องเป็นเช่นนี้ ทุกอย่างปรับได้ถ้าคุณปรับได้คุณจะเป็นคนสุขุม รอบคอบเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ช่วงหลังมาเขาเข้าใจก็ปรับตัวเองได้ เพราะการรักษาน้ำใจนี่ท่านผู้ชมทั้งหลายสำคัญนะ บางทีเรามีงานก็จริง จะไปนู่นไปนี่แต่รับปากเขาไว้แล้วก็ต้องบอกเขาหน่อยประสานเขาหน่อยโอ้ยมีธุระจำเป็นอย่างโน้นอย่างนี้บอกเขาครับ เพียงแต่บอกเพียงแต่ส่งข่าวเขาก็จะรู้สึกดีไม่ใช่ปฏิเสธอย่างไม่เหลือเยื่อใย นะหรือมองข้ามความสำคัญเข้าไปซะมันก็ดูไม่ดีเพราะฉะนั้นต้องรักษาน้ำใจซึ่งกันและกันโดยเฉพาะน้ำใจของพ่อแม่ ต้องรักษาน้ำใจท่านดูแลท่านไปมาหาสู่เยี่ยมยามถามข่าวโทรศัพท์ถามข่าวท่านบ้าง อากาศหนาวอากาศเปลี่ยนแปลงคุณพ่อคุณแม่หนาวไหมบ้านเราเดี๋ยวหนูส่งเสื้อกันหนาวไปให้นะหนูได้โอนเงินไปให้คุณปู่คุณย่าแล้วนะนี่ก็ปีใหม่แล้วลูกหลานไม่สะดวกไปช่วงนี้โรคระบาดถ้าไงก็สวัสดีปีใหม่ทางโทรศัพท์ทางเฟซทางไลน์นะคุณพ่อคุณแม่ปู่ตายายยายไหม นี่รักษาน้ำใจ แต่ถ้าคนไม่รักษาน้ำใจโทรไปก่อนแล้ว แชทก็ไปแล้วไลน์ก็เลยเงียบตลอดเลย มันก็ดูกระไรอยู่เขาเรียกไม่รักษาน้ำใจยังไม่พอยังทำลายน้ำใจด้วยเพราะฉะนั้นข้อนี้สำคัญ หก กลัวเราได้ดี เวลาเราจะสอบแข่งขัน เพื่อนที่ไม่ดีก็จะพูดสกัดกั้นเรา อุ้ยไปสอบทำไมไม่ได้หรอกอยู่อย่างนี้แหละอันนี้คือคนวิสัยทัศน์แคบ เป็นคนใจแคบ พอคนเขาจะกระตือรือร้นขวนขวายก็ไปพูดสกัดเลยว่าสกัดดาวรุ่ง เบรกเขาไว้ เอาพูดสิ่งไม่ดีไปทับถมเขาไม่ให้เขาไปเรียนไปสอบ ไม่ให้เขาไปรับตำแหน่งใหม่ ไม่ให้เขาเลื่อนชั้นใหม่เนี่ยไม่รับอุ้ยมันจะเป็นทุกข์แล้วมันจะเกิดปัญหาเดี๋ยวมันจะลำบากนู่นนั่นนี่ อ้างสารพัด กลัวว่าเราจะได้ดี กลัวว่าเราจะได้หน้า กลัวว่าเราจะก้าวหน้าโทษทีกลัวว่าเราจะก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง เพื่อนไม่ดีก็จะ กลั่นแกล้งเรา ปฏิเสธหรือหาเหตุในฝ่ายลบมาพูดให้เรา ไม่กระตือรือร้น พูดให้เรารู้สึกกับไม่ดีสิ่งที่จะได้มา เพราะฉะนั้นกลุ่มคนเหล่านี้ หลีกให้ไกลไปให้ห่าง ชีวิตเราจะปลอดภัยกับกลุ่มคนที่อิจฉาริษยากลัวว่าคนอื่นจะได้ดีมีความสุขความเจริญคนเราถ้ารักกันจริงท่านผู้ชมส่งเสริมสนับสนุนเออก็ดีเหมือนกันเนาะ ถ้าเธอไปสอบได้ก็จะได้บรรจุแต่งตั้งมาตรฐานมีเงินเดือนประจำโอกาสที่จะเจริญในอาชีพในตำแหน่งมีอีกมาก ฉันก็เห็นด้วยเธอตั้งใจนะฉันเป็นกำลังใจให้อย่างนี้ดี เขาเรียกว่าดีเป็นเพื่อนส่งเสริมสนับสนุนให้กำลังอกกำลังใจเขาเมื่อเขาได้ดีมียศตำแหน่งเขาก็จะกลับมาตอบแทนเราจริงอยู่ก็อาจจะไม่ได้ช่วยเรามากแต่เขาเป็นมิตรเราหรือเวลาอะไรเขาก็คิดถึงเราเขามีของกินของฝากไปประชุมอบรมสัมมนาเขาก็จะซื้อมาฝากมาต้อนเราก็จะเป็นเรื่องดีท่านผู้ชม ข้อที่เจ็ด เพื่อนที่ดีแต่จะเอา คืออยากได้ ไปบ้านเพื่อนไปบ้านใครหาเรื่องจะเอา นะอยากได้นู่นอยากได้นี่ ไปติไปชม เพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวเอง เห็นแล้วว่าอยากได้ คนเหล่านี้ก็สังเกตดูถ้าเป็นคนที่ชอบได้เนี่ยจะไม่ดี เขาเรียกว่าดีแต่เอาแต่ไม่รู้จักแบ่งปันไม่รู้จักเสียสละไม่รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ถ้าพูดเรื่องได้เรื่องเอาเนี่ยอู้ฉันขันแข็งกระตือรือร้นกระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวยไปก่อนเขาเลยเขาจะแจกนู่นนั่นนี่ไอ้นี่ดีแต่เอา ดีแต่เอาขอให้ได้พอได้ไม่เท่าเขาก็โกรธเกลียดนินทาว่าเขาอย่างงุ้นงี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ดีแต่เอาเนี่ยเป็นคนเห็นแก่ได้ เป็นคนเห็นแก่ตัวเป็นคนเห็นแก่กินเอาไปมาก็เห็นแก่พรรคพวกตัวเองนะเขาแจกของชิ้นสองชิ้นอ้าวเดี๋ยวเอาไปฝากคนนู้นคนนี้โอ้สารพัดเลยพอเป็นจริงๆแล้วจะฝากหรือฝากก็ไม่รู้อะนะก็จะลำบากเพราะฉะนั้นต้องให้รู้จักพอดี ข้อที่แปด ประเภททำหน้าตาเศร้าสร้อย สำนวนเขาบอกว่าทำหน้าเศร้าเล่าความเท็จให้คนอื่นเห็นใจ พอเขาเห็นใจแล้ว เขาปลุกปลอบแล้วหรือเขาให้ของกินเครื่องใช้แล้วให้คำชมแล้วให้รางวัลแล้ว ก็เปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือไปอยู่ข้อต้นๆก็กลายเป็นหน้าไหว้หลังหลอก ทำหน้าเศร้าเล่าความเท็จไม่มีความจริงใจจริงจังมีแต่ความจริงโจ้คือกระโดดไปกระโดดมานะ เขาเรียกว่า เป็นนกสองหัว พอไปอยู่คนนี้ก็พูดว่าคนนั้นไม่ดี พอไปอยู่กับคนนี้ก็ไปบอกว่าคนนี้ดีคนนั้นไม่ดีก็เรียกเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเป็นคนสองหน้าหรือเป็นคนสองอารมณ์ ก็เป็นประเภทสุ่มเสี่ยงเป็นเพื่อนหรือเป็นคนที่ไม่ควรไว้วางใจนะก็เรียกว่าจะเล่นละครตบตาคนอื่นนะทำให้คนอื่นเชื่อตายใจ เพื่อที่จะ ให้สิ่งของให้การช่วยเหลือนู่นนั่นนี่ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังอย่าหูเบาเชื่อง่ายให้เป็นคนหนักแน่นมั่นคงเห็นคนหน้าเศร้าเห็นคนซื่อๆต้องระวังโบราณว่ารู้หน้าไม่รู้ใจ ก่อนจะคิดจะพูดตัดสินใจอะไรให้ศึกษาถ้วนทีก่อนที่เรื่องนั้นมันจะเสียหายมากกว่า ข้อที่เก้า คอยคุยโวโอ้อวด คนเช่นนี้ก็ไม่ควรคบค้าสมาคมด้วยเพราะคนที่ชอบคุยเป็นคนที่ทำอะไรไม่สำเร็จเขาเรียกว่าราคาคุย หรือบางทีก็ประเภทน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลง มีแต่พูดดีแต่พูดยกเหตุยกผลอ้างนู่นอ้างนี่เอาพอไปดูผลงานไม่สำเร็จ พอไปดูกิจกรรมก็ไม่บรรลุวัตถุประสงค์ มอบหมายงานให้ทำก็ไม่เรียบร้อยราบรื่น นะเสร็จอยู่แต่ไม่เรียบร้อย เป็นซะอย่างนั้นประเภทคุยเรียกว่าขี้คุย หรือว่าขี้โม้ ประเภทเหล่านี้ คือถ้าทำแล้วเราไปพูดไปคุยมันก็ไม่น่าเกลียดถูกต้องไหม คือถ้าทำดีแล้วไปคุยไปบอก ไปสาธยายมันก็ดูดีเพราะมีหลักฐานว่าฉันพูดฉันพูดตามที่ฉันทำได้ฉันทำสำเร็จฉันทำเรียบร้อยฉันมีความสุขฉันได้รับเกียรติอย่างนี้ไม่ใช่คุยโอ้อวดครับเป็นการบอกเล่า เป็นการแชร์ประสบการณ์ความรู้ความสำเร็จแต่ถ้าคุยโว้อวดคือ ไม่รู้จริงอ่ะ และตัวเองก็ไม่ได้ทำจริงอ่ะเพียงแต่ฟังเขาเล่ามาได้ยินมาว่า พอสืบเสาะไปมาจริง ก็เป็นคนขี้คุยพอให้ดูรู้สึกว่าตัวเองดูดีมีความรู้มีความสามารถรู้เรื่องนู้นรู้เรื่องนี้เอาไปดูจริงๆไปดูเบื้องหลังคนคนนี้เป็นคนขี้โม้คนขี้คุย เขาเรียกว่าราคาคุย คุยมากก็ยิ่งเสียมาก คนที่หูเบาก็จะเชื่อตามที่เขาพูดเพราะฉะนั้นเราเจอเพื่อนเจอคนเช่นนี้ให้มีสติในการฟังสิ่งที่เขาพูดบางเรื่องฟังได้ จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ดูเหตุดูผล บางเรื่องฟังเฉยๆไม่ควรเชื่อ บางเรื่องถ้ามันเป็นจริงเราก็วิเคราะห์ให้ชัดก่อนที่จะเชื่อสิ่งเหล่านั้นเพราะคนที่ชอบคุยโวโอ้อวดจะหาความจริง ได้น้อยมากท่านผู้ชมทั้งหลาย ขอบคุณเมตตา ที่รับชมรับฟังคลิปธรรมะสาระความรู้คู่คุณธรรมสาธุโขโมทนาพาให้ชื่นจิตราบรื่นปรีเปรมเกษมสันอายุมั่นขวัญยืนทุกคืนวันทรัพย์อนันต์โชคทวีมั่งมีเอ่ย เจริญพรญาติธรรม ที่ สามารถร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อย เอาหกโทษที สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่วัดเจดีย์ก็จัดกิจกรรมสวดมนต์เขาดาวธรรมะ ที่ลานธรรมวัดเจดีย์เจริญพรญาติมิตรที่อยู่ในละแวกที่สามารถจะมาร่วมกิจกรรมได้ก็เมตตาใส่หน้ากากใส่แมส เอาผ้าห่มมาด้วยร่วมเข้าร่วมกิจกรรมได้ไม่เกินห้าร้อยคนในบริเวณพื้นที่ลานธรรมลานบุญวัดเจดีย์และท่านใดที่มีจิตศรัทธาจะร่วมเป็นเจ้าภาพลงทานก็เมตตาจัดอาหารแพ็ค ใส่ถุงใส่อะไรให้เรียบร้อย นะแล้วก็นำมาจัดวาง ที่โต๊ะทางคณะกรรมการวัดเจดีย์ก็จัดเรียงไว้ พี่น้องญาติธรรมก็จะมาหยิบเอา นะทำมาให้เสร็จเรียบร้อยจะเป็นขนมของกินขบเคี้ยวที่มันสะดวกนะที่มันสะดวกทำมาให้เรียบร้อยเพื่อแจกจ่ายพี่น้องทำบุญกับพี่น้องมาร่วมเขาดาวธรรมะทำบุญสร้างบุญสร้างบารมีด้วยกันที่วัดเจดีย์ท่านใดที่เป็น ญาติธรรมไม่สามารถจะมาร่วมได้ไม่สะดวกอยากร่วมทำบุญก็บริจาคผ่านบัญชีวัดเจดีย์หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่บริเวณหน้าเพจวัดเจดีย์ก็จะเป็นกุศลเป็นบุญด้วยกัน เจริญพรขอบคุณเมตตากดไลค์กดแชร์กดติดตามเจริญพร